โอเคก็อยู่ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมธนาธิปจุนเวแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ย ผมจะมาเล่นเกม Roblox map ลูดคางที่หล่อที่สุด และพิใจที่สุดดู เดี๋ยวผมจะลูดคางให้ดูนะคะ บายบาย ท่าผาโลก เป็นไงล่ะผาโลกเลย ปั๊บปั๊บ ว้าวนี่ทุกคนเห็นนั่นไหมนั่นมันความหล่อที่ไม่โอ้นี่นี่คืออะไร ทุกคนดูตรงตัว เอ็ม นี้นะ โฟกัสไปที่ตรงนี้นี่คืออะไร นี่ ระดับความแหลมอยู่ที่โฟกัสที่สอง อืม มันคืออะไร จ้างมันเถอะเดี๋ยวผมจะไปผ่าโลกทีวี บายบาย ว้าว ทุกคนดูหมานี่สิ หน้าพังอีกแล้ว ป้าป้า ครับผมเท้าไหร่อ่ะ อืม ระดับค้างอยู่ที่สีโอ้ นี่มันไม่พัฒนาขึ้นเลยเดี๋ยวผมจะ นี่เนี่ยพลัง พลังของโกโจ เลย มานี่ไอกระจกป่า ลูดทาง ผมเนี่ยนี่สุดยอดจริงพังอะไรก็ได้ นี่ ทางกระแสจิต พังเลย นี่ พาโลก นี่ไงล่ะสุดยอด ถ้าพาโลก อ๋อสุดยอด นี่คือท่าผาโลกที่ผมได้เห็นมาก่อนเลยในชีวิต ท่าผาโลก เหลือตรงไหนอีกตรงนั้นเหรอ กลับมานี่ อัพพระเจ้า มานี่นี่ มันคือเกมอะไร ลูดทางแล้วก็พังเลย สุดยอดไหมล่ะครับ บอกผมมาแล้ว ดีดีดิง ระดับค้างอยู่ที่โอ้ ระดับค้างอยู่ที่สองสิบสอง อ๋อ ความแหลมนะ ความแหลมหรือพลังนั่นเอง ทางโอ้ นี่เนี่ย พลังซามูลูตุน นี่ โอ้ นี่ปั๊บอะผมทำได้แล้ว อืมความแหลมอยู่ที่เท่าไหร่ ว่าความแหลมอยู่ที่ยี่สิบหก เราต้องลูดคางให้มันพังทุกอย่าง ว้าว ผมไม่ต้อง เดินออกทางประตูเลยความแหลมของความแหลมของผม มันใช้กระแสจิตพังแครอทให้ผ่าครึ่งผ่าครึ่ง ไหนบอกจะแบบตัดแครอทอย่างเดียวไงอันนี้มันตัดทั้งอันเลย ว้าวผมต้องตัดอย่างอื่นด้วย ห้าผมต้องไปตัดพ่ออีกด้วยเหรอ นี่ เฮ้ย ตัวเองทำ ทำ ทำโคนกระจุยกระจายแล้วก็ต้องมาเก็บทีหลังนะครับ ความแหลมผมนี่สุดยอด โอ้ผมต้องไล่เก็บหมดเลย ความแหลมของผมมัน ว้าวสุดยอดเลยนะครับ นั่นแหละ อืม โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวบอกชื่อแมปไว้ ที่คอมเมนต์นะครับไม่ใช่คอมเมนต์หรอกชื่อคลิป นี่ โอ้สุดท้ายตัวเองก็ต้องมาเก็บเนี่ย มีนั่นมีใครอยู่นั่นอ่ะ ช่างมันเถอะครับ นั่นไม่ใช่ผีที่ทุกคนคิดนะ เชื่อผม มันไม่ใช่ผี โอ้พ่อโทษทีผมอัญเชิญสมบัติเทวาของตัวเองเยอะเกินไปมันก็เลยเป็นแบบนี้ เฮ้ยแล้วทำไมนี่มัน นี่มันเก็บยากจัง นี่ เก็บได้จนได้ ไป อ๋อผมทำความสะอาดเสร็จแล้ว ระดับความแหลมไหนดูสิ โอ้ว้าวสามสิบสี่ โอเค โอ๊ย ต้องไปบางร้านที่ ต้องไปบางร้านที่มันขายบุฟเฟ่ต์แล้วก็รอคนอื่น อ่าไม่ต้องพังเหรอ เอ้ยบุคคล นี่ ความหล่อพังทำลาย จริง ว้าว หัวจมดินเลย จมดินเลย ว้าวอืมความหล่อผมนี่มัน สุดยอดจริงๆเลยอะ ผมนี่มันสุด ยอดจริงๆผมไปพังมาแล้วอืมเช็คสิ โอ้ my god เจ็ดสิบสี่ โอเค ไปพังเดือดร้องต่อ นี่ความหล่อที่ไม่มีใครจะรู้ เนี่ยแหละ <laughs> การลูดคลัง สกิบีทอยเล็ต ไปไปต่อไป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  หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เลยเหรอ อืมความแหลมของผมนี่มัน ก็จะอืม ผมเกลียดไอ้ภาพเดือดร้องมานานละ จริง นี่ท่าพาโลกนะครับ พ่อไม่ต้องมองผมอย่ามองผมด้วย นี่ไง นี่แมวจงดูซะ ว่านี่มันสุด แล้ว พ่อผม ผมผมบายบายไม่ได้อะผมผมก็ปีนหัวพ่อหน่อย ชึบไม่ดี ว่าให้พ่อขี่ ว้าวพ่อมีลูกสองคนโลก เฮ้ยมันมันเอาไม่ได้ ชึบ นี่ นี่พังได้ทุกที พังทำลาย อืม นี่แมวลูกแมวพังทำลาย สุดท้ายผมก็ต้องพังทุกอย่าง นี่มันอะไรเนี่ย หัวใหญ่ขึ้นเหรอ พังเลย อืม นี่อาจจะไม่มีใคร สู้ผมได้ด้วยการลูบคาง แหมมาดิมาดิมาดิ เอ๊ะ นี่เนี่ยลูบคางโชว์ต่อเรา อืม เคหมดละ โอเค พอผมทำเสร็จแล้วอืม จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ ภารกิจต่อไปไปพังทำลายข้าวของ แล้วพ่อก็ต้อง ผมจะต้อง บายบาย ฮาโร่ ว้าวนี่มันสุดยอด พลังเช่นนี้อาจไม่มีใครหยุดยั้งข้าได้ นี่พ่อดูนี่เลย แล้วเราก็ ว้าวนี่มันสุดยอด ผมระดับขั้นเทพเลยครับโอ้ นี่ครับยาที่ผมซื้อมาจากเซเว่นอืม พ่อให้ยาผมมาแล้วมันก็ช่วยได้เยอะมากเลยครับพวก ผมต้อง ไปไหน ทุกคนผมต้องไปไหนอ่ะ ผมต้องไปไหนอ่ะต่อ อ๋ออ๋ออ๋อเห็นแล้วตรงนั้นอ่ะ ก็เหมือนผมเห็นอะไรฟ้าฟ้าอยู่ ในนี้ด้วยนะทุกคน ทุกคนแล้วผมต้องทำไงต่ออ่ะ ทำไงต่อ นี่ไงสีฟ้าที่ผมหมายถึง ผมต้องไปไหนต่อ คนผมต้องไปไหนต่อ ไปไหน อย่าบอกนะว่าผมต้องไปซื้อรถคันใหม่โอ้ นี่มันคืออะไรผมอยากรู้แล้ว วัดทางตัน ทางตันครับทุกคน นั่นอะไรดำๆ ทำอะไรต่อทุกคน นี่อะไรเนี่ย ดูรหัสดอ สี่ศูนย์เก้า ศูนย์เก้าศูนย์เก้าเจ็ด แล้วเอาไปทำอะไรอ่ะทุกคน ทำอะไรต่อ คุยกับสกิบิดี้เหรอ คือ โอมต้อง ทำอะไรต่อ รีเซ็ต อะไรต่อทุกคน น่าจะจบแล้วมั้งนี่ครับชื่อแมป ทุกคน เดี๋ยวผมจะบอกนะว่าต้องพิมพ์ตรงไหน นี่ครับ N E E D แล้วก็เป็นวรรค M O R E แล้วก็ M E W I N G นะครับ ไม่ต้องเขียนอะไรพวกนี้นะ นี่ ถ้าเจอรูปหน้าปกแบบโนโรแบบเนี้ยก็เข้าไปได้เลยนะครับ โอเค แค่นี้แหละ บาย